ค่ะ พื้นที่มันจำกัดค่ะ
ขอขอถุงทรายด้วย
เออ
เออ
ไปเดินหน้านิดนึงเฟยเฟยกับไปเดินหน้านิดนึง
ไม่เดินอีกแล้ว
โอเคมันจะได้ง่ายขึ้น
หายไปครึ่งคอแล้วตอนนี้
ใคร ใครใจร้ายเอาโต๊ะออกไปเลย
เออ
อ๋อไม่มีไงเขาไม่ให้
จะขี่คอ
เอาเรื่องงานนิดนึงนะ
อ่างานก่อนป่ะ
อ่ะ
ใช่
ไบร์ทเฟยครับ
อ่ายังไงแม่
อ่ะไบร์ทเฟยโปรเจกต์นี้ค่ะช้าง Cold Brew Cool Club ยังไงครับไปร่วมเขาได้ยังไง
ครับ อ่ะ เราก่อนเลย
โอ้โหครับผมจริงๆดีใจมากๆครับที่ทางช้าง Cold Brew Cool Club ให้ให้เกียรติให้โอกาสพวกผมนะครับทั้งผมทั้งพี่เฟยได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับกับแคมเปญเปิดโลกความชิลให้
ครับ
cool กับช้าง Cold Brew Cool Club ครับก็
ครับ
จริงๆรู้สึกว่าแคมเปญนี้เหมาะกับพวกเรามากนะพี่
ใช่เหมาะมากรู้สึกว่าแบบ ก็ขอบคุณนะที่เลือกเราสองคนเพราะว่าหนึ่งคือเราสองคนมันชอบแบบว่าชอบอะไรที่คล้ายๆกันชอบไปเที่ยวชอบแคมป์อะไรอย่างเงี้ยชิลๆไปด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าก็ตรงกับคอนเซ็ปต์มากๆครับ
ใช่แล้วอยู่ด้วยกันมานานครับ
อ่า
ครับ
ร่วมแบบอืมเกือบ
ร่วมทุกข์ร่วมสุข
อ่าใช่
ทุก ทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปในการทำงาน
เออเฮ้อ
ยังไง
ไม่รู้
ใช่ตก
จริงมัน
ไปไปร่วมกับพี่
จริงมัน joy ขนาดไหนกับการทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณเฟยกับคุณไบร์ท
ดีมากครับเหมือนเราได้กลับไปคือผมเคยทำรายการท่องเที่ยวด้วยกันมาที่รายการโตแล้วแล้วเหมือนได้กลับไปมีบรรยากาศชิลๆแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งตอนที่ถ่ายเพราะว่าที่เราไปถ่ายสวยมากนะพี่
อืม อืม ใช่ คือบรรยากาศมันชิลมันมันเหมือนแบบว่าได้ย้อนแบบย้อนอดีตไปในช่วงที่เราถ่ายรายการด้วยกัน แล้วมันแบบมัน มันดีบรรยากาศมันดีไปหมดเลยอะชอบมากขอบคุณมากครับ
ครับ
ที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง
ไปจอยกับพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปด้วย
โอ้โห
ในรายการเขาเออแคมเปญ
ใช่แคมปิ้งครับ
ครับ
เขาเป็นไงแคมเปญนี้ไปจอยกับเขา
พูดไม่ทันครับ
พูดไม่ทัน
หาช่องไฟไม่ได้เหรอครับพี่ไบร์ท
จริงเหรอ
คือนั่งตอนตอนถ่ายรายการคือผมสองคนนั่งขำมันอย่างเดียว
อย่างเงี้ย เออเน้นเน้นโชคแบบ
เออ เออ
เออ
นั่งยิ้มอย่างเดียวเพราะเขาสองคนก็จะใส่กันเต็มเต็มสนุกมาก
เออ ตามมุกเขาไม่ทันเหรอ
โอ๊ะ
ทันทันขำอย่างเดียวครับ
เออมีเรื่องมีเรื่องอะไรแบบไปแชร์ในวันนั้นบ้างไหมคะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่าแบบไอ้พวกเอ่อเวลาเราไปตั้งแคมป์กันเวลาเราไปชิลไป
อืม
ท่องเที่ยวที่ต่างๆอะไรเงี้ย
อืมไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยผมจะพยายามนัดกับมันสองคนว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะอะไรเงี้ยไปไปพยายามจะหาเวลาว่างให้ตรงกันตลอด
ใช่ใช่ ครับ
พี่เฟยประสบการณ์น่าจะเยอะ
อ่า
ไปเที่ยวเหรอ
มากๆการ
มันมีอะไรนอกจากเที่ยวเหรอครับ
พูดได้เหรอ
ไม่ได้ว่าหมายถึงว่าไปเที่ยวแบบไปแคมป์ไง
อ่า
เออก็ไปบ่อยก็ไปบ่อยเราชอบธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ก็จะพาน้องมาด้วย
อ่าน้องเป็นไงน้องน้องไม่ไปธรรมธรรมชาติแล้วเป็นไง
ชอบครับชอบคือจริงๆชอบตั้งแต่ช่วงที่ทำรายการแล้วแล้วก็ยังยังคุยกันเลยว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ เนี่ยภายในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยมีโอกาสอยากจะล็อกคิวไว้เลยเราอยากจะไป
ใช่
เที่ยวกันแบบนี้อีกในหลายๆที่เลย
ใช่ว่าคุยกันว่าแบบเดี๋ยวเราต้องรีบล็อกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคิวจะไม่ได้ คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลยครับ
ใช่
เออแผนเอออ่ะฝากฝากซะหน่อยแคมเปญ
ให้ฝากแคมเปญนี้เลยค่ะ
ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับช้าง Cold Brew Cool Club อ่าเอาใหม่ครับฝากด้วยนะครับแคมเปญนี้ครับผมเปิดโลกความชิลให้ cool กับช้าง Cold Brew Cool Club ครับผม
ครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามแคมเปญนี้กันไปยาวๆนะครับ
ครับ
ปีนี้อะไรต่างๆของช้าง
ครับ
Cold Brew Cool Club เนี่ยสนุกมากแน่ๆนะครับฝากกดไลค์เพจช้าง
ครับผม
Cold Brew Cool Club ไปด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ยังมีกิจกรรมด้วยตอนนี้นะครับที่มีแจกแก้วชื่ออะไรนะครับ
อ่าใช่ เอ่อช้าง Cold Brew Cool Club X Stanley ครับ
อ่า
ครับผม
ก็มีแจกการแก้วดีมากอยากให้ได้กันนะครับ
ครับผมก็ติด
ให้ให้กัน
รายละเอียดได้ทางเพจ
แก้ว
โอเคนะ
อ่า
เลิศมาก
อ่าพี่ไบร์ทบูเบอรี่ล่าสุดค่ะ
ไม่ใช่เบอร์เบอรี่ค่ะไปเบอร์รี่มาเป็นยังไงบ้าง
เบอร์เบอรี่ครับ
เบอร์เบอรี่
คะ
โอ้ยดีมากคือคือ ครั้งนี้ตื่นเต้นน้อยลงผมผมว่าตื่นเต้นน้อยลงครั้งที่แล้วเราไปเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างข้างในอะไรเงี้ยเราไม่เคยแต่ว่าครั้งนี้เราเริ่มรู้ว่าแบบ
อ่า
flow มันเป็นยังไงในงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีขึ้นและคิดว่าครั้งหน้าก็น่าจะดีขึ้นอีกครับ
เออ
อืม
มีมันหวือหวาไหมคะ มีช่างภาพเรียกชื่อเราไหม Bye bye this way
เออ
Bye this way bye this way อย่างเงี้ย
นึกออก มีมีมีครับแบบเขาก็เขาก็จำชื่อได้ครับจำชื่อได้
เออเออเออเป็นไงบ้างอ่ะวันถือว่าได้ไปแบบพบเจอแบบหลาย
เราได้อะไร
ๆ คนจะลงเซเลบด้วย
ใช่ครับก็มีเซเลบมาร่วมงานเยอะเลยครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็จริง ๆ เหมือนทางงานเขาก็อยากจะให้เกียรติด้วยความที่เป็นคอลเลกชันแรกของคุณดานิเอลลีด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากให้โฟกัสไปที่ตัวเสื้อผ้าตัวคอลเลกชันเยอะๆซึ่งผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมาก
อืม เรามีโอกาสได้เก็บเกี่ยวอะไรกลับมาบ้างไหม
ๆครับ เก็บเกี่ยวโอ้เสื้อผ้าครับช้อปปิ้งกลับมาเยอะเลย
เสื้อผ้าชอบไหม ชอบมาเยอะไหม
ช็อปโอ้ยช็อปเยอะครับ
เออ
เป็นเป็นทริปที่ สนุกมากๆอีกทริปหนึ่งเลย เพราะว่าได้มีโอกาสพาคุณแม่ไปด้วย
เออ
ครับพาแม่ไปนั่งที่ front row ด้วยใช่
เออ
แล้วก็พาคุณแม่ไปดูฟุตบอลด้วย
เออ
ใช่ครับใช่ครับก็ไปกระเตงกันไปสองคนทุกที่เลย
ได้ถาม feel คุณแม่บ้างไหมครับคุณแม่รู้สึกไงบ้างตอนที่เราเห็นเราเดิน
เขาก็ยิ้ม
เออ
เขา happy ครับเขา happy เขาน่าจะน่าจะภูมิใจแหละ
อืมถือถือว่านานๆครั้งไหมที่ไบร์ทมีโอกาสได้ไปเที่ยวอย่างนี้กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้นานครับคือ
เอานะ
คือผมคุยกับแม่มาพักหนึ่งแล้วว่า เอ้ยอยากถ้าเราถ้าเราแบบ มีโอกาสอะไรเงี้ยเดี๋ยวไบร์ทจะพาไปเที่ยวนะ แต่สุดท้ายแล้วงานมันแน่นจริงๆก็เลยรู้สึกว่า เอองั้นตอนเราทำงานก็พกแม่ไปด้วยเลยดีกว่าใช่ครับ
ให้ไปเลยพกเมื่อไปด้วยเลย
พกเหมือนพกใส่กระเป๋า
อ่ะพี่ไบร์ทจ๋าขออนุญาตถามถึง
ไอ้ขออนุญาตถาม
ครับ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าแบบเออแบบ
อืม
เรื่องด
เราแบบกินขนมหรืองานช้าอะไรเงี้ยเราอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมจากที่แกรมมี่ชี้แจงไหม
อืม เอ่อผมว่า จริงๆผม เรียกว่าขอผมขอขอโทษแล้วกันครับที่แบบว่าอาจจะ ชิลไปหน่อยคือคือตอนนั้นเราเราไม่ทราบจริง ๆ ว่าเออ เราเราไม่ทราบเราไม่ทราบจริง ๆ ว่าเขาแบบบันทึกภาพอยู่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็
ำเขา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 
รู้สึกว่า
เขาที่พูดได้
ครับ
ไป
เขาที่
ครับ
ไปไปพูดเท่าที่พูดได้ก็พอ
พูดได้เขาที่พูดได้ค่ะ
ครับก็
เอาเอา
คำถามเดียวพอ
ก็ ก็ก็ขอโทษที่อ่าอาจจะ แหมช้างโคบูคูขับครับผมก็ชิว
อืม อ่า
ครับขอโทษครับผม
ครับเดี๋ยวไปใส่งานต่อนะครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ